สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูเจ๊กนะคะในคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะเริ่มเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันเลยนะคะจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ ในหัวข้อเรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะครูเจ๊กจะมีการเก็บคะแนนตามตัวชี้วัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้ที่ครูเจ๊กจะให้ทำนั้น เป็นคะแนนเก็บไปด้วยเลยนะคะ เด็กๆทีนี้เรามาดูจุดประสงค์นะคะในเรื่องนี้เลยค่ะ จุดประสงค์ในเรื่องนี้ เพื่ออะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในหัวข้อนี้ เพื่อให้เราเข้าใจนะคะการอ่านจำนวนไม่เกิน 100,000 นะคะ 2. เข้าใจถึงความหลากหลายของการแสดงจำนวนและการใช้จำนวนในชีวิตจริงของเรานั่นเองนะคะ 3. การอ่านจำนวนของสิ่งที่กำหนดนั้นได้ถูกต้องนะคะ 4. เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่กำหนดนั้นได้ถูกต้องนะคะ 5. รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างจากโจทย์นะคะ 26,000 กับ 400 กับ 30 กับ 2 หน่วยนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ 26,432 เขียนแทนด้วยตัวเลขไทย 26,432 นะคะ ทีนี้มาเขียนแทนด้วยตัวหนังสือนะคะ 26,432 นะคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ทุกหลักมีค่าหมด เราก็เขียนเป็นตัวหนังสือให้ครบทุกหลักนะคะ มันก็จะยาวนิดนึงนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลย ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จากโจทย์นี้เลย 60,000 กับ 0,000 กับ 700 กับ 80 กับ 0 หน่วยนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เขียนว่า 6780 นะคะ เขียนแทนด้วยตัวเลขไทย 6780 นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ การเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เราอ่านยังไงเราก็เขียนเป็นตัวหนังสือไม้เท่านั้นนะคะ เขียนได้ว่า 90780 นะคะ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ หลักที่ยึดตำแหน่งโดยเลข0เราจะไม่เขียนเป็นตัวหนังสือออกมานะคะ มันก็จะทำให้การเขียนเป็นตัวหนังสือนั้นสั้นลงนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากโจทย์นี้เลยนะคะ 90,000 กับ 0,000 กับ 000 กับ 50 กับ 4 หน่วยนะคะ เราจะเขียนแทนด้วย ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ 90,054 เขียนแทนด้วยตัวเลขไทย 90,054 นะคะเด็กๆทีนี้เขียนแทนด้วยตัวหนังสือนะคะ 90,054 เราจะสังเกตได้ว่านะคะ เขียนแทนด้วยตัวหนังสือ หลักที่ยึดตำแหน่งโดยเลข0นะคะ ก็คือหลักร้อยกับหลักพัน จะไม่มีเขียนลงในตัวหนังสือนะคะ เด็กๆ เราก็จะตัดมันออกไปเลยเนาะ ไม่เขียนออกมานะคะ เพราะมันไม่มีค่านะคะ เราอ่านยังไงนะคะ เราก็เขียนอย่างนั้นเลย ทีนี้ถึงเวลาของเราแล้วนะคะ เราหยิบหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 1 ขึ้นมาเลยค่ะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ หน้าตาของหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดมาดูหน้า 1 เลยค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นงานเราเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูเจ๊กอธิบายนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ที่ 2 กันเลยเนาะ ให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนลงไปตามช่องว่างให้ถูกต้อง ช่องว่างแรกก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ช่องว่างที่ 2 ก็เขียนเป็นตัวเลขไทย ช่องว่างที่ 3 ก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ตามลำดับลงมาเลยนะคะ ทีนี้นะคะ พอทำหน้าที่ 1 เสร็จนะคะ เราก็มาดูหน้าที่ 2 ค่ะ หน้าที่ 2 เรามาดูกันเลยค่ะ หน้าที่ 2 เขาให้เราทำอะไรบ้าง เขาให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนต่อไปนี้ จำนวนในที่นี้นะคะ เขากำหนดจำนวนให้เราเป็นคำอ่านค่ะ เราก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก กับตัวเลขไทยจากคำอ่านที่เขากำหนดให้นะคะ ยกตัวอย่างข้อ 1 3,419 นะคะ 3,419 เราก็เขียนออกมาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยนะคะ ตามที่เราอ่านเลยนะคะ เขียนลงมาให้ถูกต้องนะคะเด็กๆต่อไปมาดูงานหน้าที่3กันบ้างเด็กๆอาจจะบอกว่าโหครูเจ๊กให้งานเยอะจังเลยเรามาดูมันก็ไม่ได้ลอกโจทย์เนาะเราทำในแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆเรามาดูหน้า3กันเลยหน้า3เขาให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะจากสถานการณ์ที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ โรงงานแห่งหนึ่ง ให้พนักงานบรรจุลวด เสียบกระดาษใส่กล่องตามขนาดดังนี้นะคะตามขนาดดังนี้ กล่องแรก นะคะ 10,000 กล่องที่2 1,000 นะคะกล่องที่3 100 กล่องที่4ก็คือ10นะคะให้เราเขียนออกมาเป็นจำนวนนะคะอันนี้ก็คือ 11,110 นั่นเองนะคะจากตัวอย่างนี้ อย่างข้อ1นะคะ พนักงานคนที่1บรรจุได้ บรรจุเท่าไหร่ กล่องที่เป็น 10,000 มันมี2กล่องก็มีค่าเป็น 20,000 กล่องที่เป็น 1,000 มันมี4กล่องก็มีค่าเป็น 4,000 กล่องที่เป็น100นะคะ มันมีกี่กล่องล่ะ มันมีทั้งหมด7กล่องก็มีค่า700กล่องที่เป็น10มันมีกี่กล่องมันมีอยู่5กล่องก็มีค่า50เพราะฉะนั้นข้อ1นี้นะคะเราก็เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกว่า 24,750 นะคะตามนี้เลยนะคะส่วนข้อ2นะคะเราก็ดูเองแล้วก็เขียนลงไป ตามที่โจทย์เขากำหนดให้เลยนะคะเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เป็นไงบ้างคะเด็กๆงานก็ไม่ยากเลยเนาะง่ายๆเองนะคะเราไม่ต้องลอกโจทย์สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้หนังสือแบบฝึกหัดนะคะเราสามารถย้อนทำงานได้นะคะหลังจากที่ได้หนังสือแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเจ๊กขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ